สวัสดีครับพี่ฟาพีพี
สวัสดีครับพี่ฟาร์มPP นะครับ คลิปนี้ พี่ฟาร์มจะมาทำอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักพี่ฟาร์มอยากได้ beyblade อันไหนครับ
มันมอส
อยากได้แมมมอส วันนั้นที่พี่ฟาร์มไปงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ ไม่ได้เพราะว่ามันหมดก่อน ทำให้พี่ฟาร์มเศร้าส้อย <laughs> แต่ไม่เป็นไร คุณพ่อออกไปตามล่ามาให้พี่ฟาร์มแล้วแต่ นี่ คลิปนี้นะครับพี่ฟาร์มจะมาโชว์อาถือ แมมมอสนะครับ ปิดอี ที่พี่ฟาร์มตามหา นะครับแล้วก็อยากได้ วันที่ไปงานก็ไม่ได้
คุณย่า
ครับผมคุณย่ามาแล้วคุณย่าไปตลาดมา
เราจะไปหาคุณย่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยว อันนี้พี่ฟาร์มได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับโอเคไหม
โอเค
อยากแกะหรือยัง เดี๋ยวดิ
ไปชูให้ย่า
เดี๋ยวรอก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอยากแกะหรือยัง
ย่าครับผมเจอมันมอสแล้ว
นะครับนี่ ได้มาแล้วนั่งดีๆลูกนั่งดีๆพ่อจะแกะ นั่งดีนี่นะครับพี่ฟาร์ม แกะออกมาแล้ว
โอ้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
นี่ครับ แกะออกมาแล้วนะครับ สีก็
เชื่องแมนมอสมีไหม
สวยนะครับ
เชื่องแมนมอสเนี่ยไม่มีเหรอ
สีดำ ไม่มีครับ
เพราะว่าอะไร
สีชมพู
แล้วสีดำ
รัดเบส สวยมากนะครับสี นี่ครับก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ นี่ประกอบ เข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ตัวเบสค่อนข้างสวยนะครับสีดำเงา บิดอี ทำออกมาดีนะครับสีสันสวย นี่ครับรูปแมมมอส งานะครับงาแมมมอส ชอบไหมลูก
ชอบ
นี่ อภิฟาร์มถือ นี่นะครับไปตามหาที่งานไม่ทันหมดแต่วันนี้คุณพ่อตามมาให้แล้ว ของขวัญวันแม่ <laughs> นะครับสำหรับพี่ฟาร์ม สวยไหมลูก
ตัว
ไหนเป็นรูปแมมมอสเหรอ
เรามาช่วยกัน
นะครับ เดี๋ยวพี่ฟาร์มจะลองชุด ด้วยนะครับ สนามตั้งไม่ค่อยมันน่าจะเอียงไม่ค่อยเรียบ ชอบไหมลูก
เอาไว้โจมตี beyblade เหรอ
<laughs> ชอบไหม
ทำไมมันขยับมือ
ชอบไหมลูก สวยไหม
สวย
สวยนะครับอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเรามาคอยดูว่าพี่ฟาร์มจะไปตามล่า beyblade ตัวไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
พ่อครับ